สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้วันที่ 15 มิถุนายน ปี 2515 นะครับ ก็เป็นประจำกันทุกวันนะครับสำหรับการบ้านหุ้นหลังตลาดปิดในวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ มาดูในส่วนของเนื้อหาวันนี้นะครับวันนี้ตลาดเซ็ตลบไป 9 จุดนะครับตำแหน่งการยืนไม่ดีเลยครับตอนนี้ยังหาจุดดีอะไรไม่ได้ใน รูปทรงของกราฟเซ็ตนะครับไม่ว่าจะยืนอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย EMA 5 วันกับ 10 วันนะครับรวมถึงตำแหน่งการยืนของแท่งแดงนะครับเป็นแท่งแดงที่ยาวพอประมาณเลยทีเดียวนะครับโดยเซตนะครับเบื้องต้นมีแนวรับอยู่ที่ 1,578 นะครับในตรงนี้แล้วก็ยังไม่ได้เกิด buy signal ในระหว่างวันเกิดขึ้นมานะครับเดี๋ยวรอกันต่อไปในตรงนี้สำหรับเซตก็เอาใจลุ้นนิดนึงครับ มันก็เป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับตอนนี้ มาดูหุ้นที่สแกนได้ในวันนี้นะครับไปที่ time frame day กันก่อนนะครับ time frame day ตัวแรกครับ TU นะครับ วันนี้ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ผมว่า กราฟค่อนข้างดีนะค่อนข้างน่าสนใจประจำวันเลยนะครับ สำหรับ TU มาดูกราฟกัน TU เนี่ยพักฐานมาแล้วนะครับผมว่าเห็นจุดที่ เป็นฐานของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 16 บาทถ้วนนะครับ แล้วก็เกิดจุดเปลี่ยนเทรนนะอยู่ที่ 16.6 นะครับแล้วก็ 16.6 นี่ก็จะเป็นจุด stop loss ในรอบนี้นะครับ หรืออาจจะใช้ จุด stop loss อยู่ที่ 16.8 ก็ได้นะครับผมว่า นะครับใช้จุดที่มาย่อในรอบก่อนเมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมานะ แล้วก็เขาสามารถเบรกแนวต้านเล็กๆตรงที่ 17.6 ไปได้ไปยืนอยู่ที่ 17.8 นะครับ แนวต้านถัดไปนะแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 19.4 แล้วก็ แนวต้านใหญ่หน่อยนะครับก็อยู่ที่ 21.5 สำหรับ TU ในรูปทรงตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่ามีการยกโลนะครับ โลเดิมอยู่ที่ 16 กับโลใหม่อยู่ที่ 16.8 นะครับตรงนี้ ก็น่าลุ้นเลยทีเดียวสำหรับ TU นะครับ volume ดีครับวันนี้ volume ถือว่า สูงระดับต้นๆเลยด้วยซ้ำนะครับในตลาดของวันนี้นะ มาดูตัวต่อไปนะครับเราไปกันที่ time frame 60 นาทีเพราะว่า time frame day วันนี้มีสวยๆมีน้อยนะครับ บางตัวก็อาจจะ sideway บางตัวก็อาจจะแค่ขึ้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้หยิบมาเป็นการบ้านนะครับไปดูที่ time frame 60 นาทีก็มีหลายตัวที่ น่าสนใจพอสมควรนะครับ เพราะบางตัวเจอสัญญาณ buy signal ใน time frame 60 นาทีขึ้นมานะครับแต่ time frame day ยังไม่เจอนะครับมาดูตัวแรกครับ PLUS นะครับ สำหรับตัว PLUS เนี่ยนะครับ เดี๋ยวขอดูกราฟชัดๆก่อนนะครับโอเคตรงนี้ มาแล้วนะครับ มาดูตัว PLUS วันนี้เราก็ได้ ทำการเทรดไปด้วยนะวันนี้นะครับ ก็ทำกำไรได้ค่อนข้างดีเลยแหละตัว PLUS มีสัญญาณ buy ตั้งแต่ในช่วง 10 โมงเป็นต้นมาก็ 11 โมงก็ยังซื้อได้ครับเที่ยงก็ยังซื้อได้ แล้วตอนบ่ายมีการดันราคาขึ้นที่ค่อนข้าง เรียกว่าแรงพอสมควรนะครับแรง พอสมควรวอลุ่มดีด้วยนะ โดยจะมีแนวต้านใกล้ๆที่ 6.65 ตรงนี้เนี่ยครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มองว่าวันพรุ่งนี้ก็น่าจะไปแตะได้นะครับแต่จะทะลุไปได้หรือไม่อันนี้ก็ดูกันหน้างานอีกทีนะครับแต่ว่าโมเมนตัมออกมาดีทีเดียวใครที่เก็บมาแถว6บาท กลางๆนะ6บาทต้นๆครับอย่างเช่น 6.2 6.3 อะไรเงี้ยผมว่าได้ลุ้นต่อนะครับ จุด stop loss ของตัวนี้อยู่ที่6บาทถ้วนนะครับ โดยมีจุดดีดตัวมาจาก 5.7 ตอนนี้ไปแล้วครับจุด 6.4 สำหรับตัว PLUS นะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับใน time frame 60 นาทีเหมือนกันการเทรด time frame 60 นาทีต้องเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่า time frame มันเริ่มย่อยมาจาก day แล้วนะฮะ ก็อาจจะมีการจบรอบที่ค่อนข้างเร็วโดย เราจะเห็นว่ารอบของเขาอะนะครับตรงนี้นะครับจบรอบ ที่กำลังเริ่มรอบใหม่นะครับ ก็คงไม่ถือไม่นานมากนะครับในตรงนี้มาดูตัวต่อไปครับ SFLEX นะครับ หรือว่า Starflex นะฮะ มาดูกราฟกันนะฮะ วันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรา สแกนเจอนะครับแล้วก็ มีบางท่านที่ได้เข้าไปลงทุนในตัวนี้นะครับ ว่าสัญญาณสวยจริงๆนะฮะสัญญาณเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง 11 โมงหรือว่าเที่ยงตอนนั้นนะครับหรือก็ ประมาณบ่าย 2กว่าๆก็สามารถยังตามได้อยู่นะปิดโอเคด้วยปิด 4.06 นะครับวันนี้เราเทรดกันจริงแต่เราไม่ได้เข้าแถวราคาที่ เกิดจุด buy signal ใหม่ๆครับซึ่งอยู่ประมาณ 3.9 นะครับ 3.8 ไปปลาย 3.9 เงี้ยเพราะว่า เรามาเห็นกันประมาณ4บาทละ4บาทกว่าด้วยนะวันนี้ก็ขอถือลุ้นต่อนะครับลุ้นต่อสัญญาณยังเป็น โมเมนตัมเชิงบวกตามที่เห็นนะครับเรียงมาสวยเลยเนี่ย volume ดีไหม volume ใช้ได้ครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ นะ อย่าง ช่วงบ่าย3นะฮะ15ล้านได้13ล้านหุ้นนะตรงนี้ ถือว่าไม่เงียบเหงาแน่นอนตัวนี้ ฐานของรอบนะมาจาก 3.74 แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนนะครับอยู่ที่ 3.84 นะครับแล้วก็ใช้เป็นจุด stop loss ไปเลยนะครับสำหรับตัว SFLEX ครับใช้ 3.84 เป็นจุด stop loss แนวต้านอยู่ที่ 4.48 นะครับ ก็ยังพอมี upside ให้ได้รุ้นกันนะครับ โดยรอบที่แล้วของเขาก็ ดึงขึ้นแค่ไม่กี่วันแล้วก็ทุบนะตัวนี้อาจจะ เป็นหุ้นที่ต้องเฝ้านิดนึงนะครับแต่ผมว่าตัวนี้กำลังเริ่มลากขึ้นไปนะครับกำลังเริ่มลองพิจารณาตามดูนะครับแต่ตรงนี้แล้วก็ดูหน้างานในวันพรุ่งนี้นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีหุ้นนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ RCL ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ วันนี้ได้แย่ๆเข้าไปอยู่บ้างนะครับ ดูตัว RCL นะครับ มี buy signal นะครับมี buy signal ตั้งแต่ ช่วงราคาประมาณ 42 บาท 25 ตังค์นะ ตรงนี้นะประมาณแท่งนี้เลยนะแท่ง ก็จริงมี buy signal ที่ 42.25 นะครับแต่ว่าถ้าซื้อกันจริงคือต้องซื้อภายในแท่งนี้นะไปอยู่ราคาประมาณ 43 บาทนะครับ ฐานของรอบนะครับมาจาก 41.5 นะครับแล้วก็แนวต้านนะแนวต้าน 46.75 นะครับเกือบ 47 บาทสำหรับตัว RCL ครับเก็บสะสมในกลุ่มนี้ผมว่าได้ลุ้นนะครับโดยจุด stop loss ผมใช้จุดล่างสุดแล้วกันนะตรงนี้ครับคือ 11.50 นะครับเป็นจุด stop loss ก็คือถ้าทำ low ใหม่ค่อยยอมแต่ถ้าเขาไม่ทำ low ใหม่ในรอบนี้ ก็ถือว่ายังได้ลุ้นอยู่นะครับในตรงนี้ รอบตัว RCL ครับ volume ดีครับ volume ใช้ได้ครับ ไม่น้อยครับวันนี้นะอาจจะมีบางช่วงที่เทรดแล้วดู ราคานิ่งๆอืดๆบ้างในตรงนี้ครับแต่ว่าอย่าลืมว่าทุกเส้น ทุกแท่งเทียนตรงนี้ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย EMA นะครับ ก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมเชิงบวก มาดูอีกหนึ่งตัวครับวันนี้แถมอีกหนึ่งตัวครับ KEX KX ก็เพิ่งมาเจอเนี่ยแหละครับไม่ได้ระหว่างวันเราไม่ได้เจอนะครับ เราไม่ได้เจอสัญญาณ buy signal เกิดขึ้นชัดเมื่อประมาณบ่าย 3นะครับส่วนแท่งสุดท้ายของวันนี้บ่าย 4 โมงเป็นต้นมาตรงนี้ไม่น่ามีนัยยะอะไรมากนะ ก็เหมือนอาจจะเป็นการ ขายทำกำไรเล็กน้อยสำหรับคนที่ เดย์เทรดของบางท่านนะแต่ว่า ดึงขึ้นตรงนี้ถือว่าได้น้ำได้เนื้อจริงๆนะสำหรับตัว KEX นะครับหรือว่าตัว Kerry Express volume ดีครับ volume เฉพาะแท่งนี้ก็2ล้านกว่าหุ้นครับมูลค่าก็หลายสิบล้านบาทเหมือนกัน โดยแนวต้านของ KEX ครับรอบก่อนนะฮะช่วงประมาณวันที่2เดือนนี้แหละเดือนมิถุนายนนะครับไปทำไว้ที่แนวต้านไว้ที่ 24.6 นะครับแล้วก็ย่อลงมาลึกทีเดียวนะ ย่อลงมาอยู่ที่21 บาทเลยทีเดียวนะครับถือว่า ตรงนี้เรามองว่าพักฐานแล้วแล้วกันเรามองเข้าข้างตัวเองนะ ก็ ราคาที่ น่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็นราคาปิดของมันนี้ครับ22 ต้นๆหรือ22ต้นก็น่าโอเคนะครับโดยถ้าเขาหลุด21บาท10สตางค์ก็ยอมไปคือเขาทำถ้าเขาทำโลใหม่ นะครับโดดออกแต่ถ้าไม่ทำโลใหม่ผมว่าได้ลุ้นกันยาวๆเลยเดียวนะครับ ได้ลุ้นไปถึง 24.6 ในตรงนี้ครับดูจาก แนวต้านเดิมนะฮะ ก็เอามาฝากไว้ตรงนี้ครับอย่าลืมไปหาข้อมูลกันเพิ่มเติมในปัจจัยอื่นนะครับวันนี้เราจะ มันจะสแกนให้คร่าวๆนะครับบางทีอาจจะมีปัจจัยที่เรายังไม่ได้ทำการบ้านแล้วก็มีผลส่งผล ต่อหุ้นตัวนั้นๆนะครับหรือบางท่านอาจจะมีระบบการเทรดเป็นของตัวเองหรืออะไรเงี้ยก็ลองเอาหุ้นที่เราสแกน เราไปเข้าระบบเทรด ของตัวเองดูว่ามันพอไปได้ไหมอะไรไปได้ไหมนะครับแล้วจึงค่อยพิจารณาลงทุนนะครับเรื่องนี้ ก็เรียกได้ว่า พิจารณาให้รอบด้านย่อมดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกที ถ้าเป็นไปได้อาจจะเป็นวันศุกร์นะครับหลังตลาดปิด นะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ